ดูเจ้านกน้อยหาทางออกไม่ได้นะคะ แล้วจะเข้าบ้านแม่ทำไมฮะ ออกไปเล่นดินเล่นหญ้าข้างนอกไป ออกไปค่ะ เขาคิดว่า เจ้าตัวโง่ เจ้าไม่รู้จักกระจกหรือไงคะ วันนี้แม่จับหน่อยสิ วันนี้แม่จับหน่อยสิ จับได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พอดีน้องนกพิราบเขาบินเข้าบ้านนะคะ เริ่มจะเชื่องมากแล้วนะคะ แล้วหนูอยากออกกล้องหรือไงคะ สีสวยมาก นกพิราบที่บ้านเราเยอะมากเลยค่ะทุกคน วันนี้พอดีเขาวิ่งเข้าบ้าน ก็เลยจับมาเล่นซะหน่อย สีสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอามาปล่อยนะคะ อ้าว one two อู้ <laughs> ไปเลยไปอยู่ในป่า
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ